Land and House ร่วงแรงแต่ถ้าจะถือเป็นกองหลังถือยาวทำยังไงเข้าจังหวะไหน ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ แต่ดูคลิปนี้เอาเทคนิคมาคุยกันครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะให้ดูก่อน เวลาที่เราแบ่งหุ้นกองหน้ากองกลาง กองหลัง แบ่งให้ชัดๆนะครับ ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ อันนี้คือประเด็นที่ 1สำคัญมากเลยนะครับ กองหลังคือกองหลังนะ เวลาผมแบ่ง Money Management เนี่ยผมแบ่งแบบนี้เสมอเลยนะครับ อันนี้กองหลัง 40% อันนี้คือฝังเงิน กองกลางเล่นรอบ 30% นะครับ แล้วก็กองหน้าเข้าไวออกไว 20% ผู้รักษาประตู 10% อันนี้คือพวกประกันชีวิต กองหลัง 40% เนี่ยฝังเงินนะครับ เราจะไม่ได้เล่นรอบคนละ mindset กัน อย่างเช่นตอนนี้ Land and House ตกลงมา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  บางคนถามผมว่าตอนนี้ราคาหุ้นตกลงมาเยอะแล้วทำยังไงดีอยากถือเป็นกองหลัง ถ้าราคาขึ้นไปเราจะขายไหมอ่ะอันเนี้ยคุณผิด mindset ละผมถึงบอกเสมอว่าถ้าถามแบบนี้นั่นแสดงว่าคุณกำลังเล่นเป็นกองกลางเล่นรอบ แต่คุณกำลังปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นกองหลังเมื่อราคามันตก ดังนั้นมั่นคงก่อน อันดับแรกเลย มั่นคงนะครับ เราถือมันเป็นกองไหนกันแน่ ถ้าเป็นกองกลางเล่นรอบ คุณก็ต้องเล่นแบบเล่นรอบ เช่น ถือตรงนี้ไปขายตรงนี้ ซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้ อันนี้คือกองกลางเล่นรอบ แต่ถ้ากองหลังครับ แน่นอนราคาหุ้นในตลาดมันผันผวนได้อยู่แล้ว หลักการของกองหลังก็คือการ DCA หรือ Dollar Cost Average ใส่เงินเท่าๆกันไปนะครับ ใส่เงินเท่าๆกันไปทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็แล้วแต่ใส่เงินเท่าๆกันไปแบบนี้นะครับ แต่หลักการของผมถ้าเป็น DCA แบบนี้ผมไม่ชอบ เพราะวันใดวันหนึ่งเกิดราคามันหล่นลงมาตรงนี้ สมมติคุณ DCA ไปแล้วเนี่ยสัก 3 ล้าน คุณ DCA สักเดือนละหมื่นวันนี้ราคามันลงมาคุณใส่ไป10,000มันดึงยอด DCA ลงมาไม่ได้ เห็นไหมครับ ผมเลยใช้หลักการที่เรียกว่า Advanced DCA Advanced DCA หมายความว่าแบบนี้ครับ เช่นเราตีเส้นแบบนี้ปุ๊บ ตรงช่วงนี้เราซื้อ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  ตรงนี้เราไม่ซื้อละ ตรงนี้เราซื้อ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  ตรงนี้เราไม่ซื้อละ ตรงนี้เราซื้อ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 เห็นไหมครับ เราจะได้หุ้นในโซนเนี้ยที่ dividend yield สูงสูง ตรงนี้เราก็อิ่มเอมกับการรับปันผลไป โอเคไหมครับ ทีนี้ก็กลับมาที่นี่อีก แล้วกองหลังล่ะ เราจะดูยังไง Fundamental only เลยครับ Fundamental only เลย 1. หุ้นตัวนี้สัก 3-5 ปีย้อนหลังเนี่ยจ่ายปันผลสม่ำเสมอไหม อันที่ 2 อีก 3-5 ปีข้างหน้าคิดว่ามันจ่ายปันผลได้สม่ำเสมอไหม อันที่ 3 หุ้นตัวนี้ยังเป็นที่ต้องการของตลาดไหมหรือกำลังจะล้มหายตายจาก 3 หลักใหญ่ๆแล้วไปดูประเด็นย่อยๆเอาอันนี้ฝากกลับไปดูนะครับ ทีนี้ Land and House ผมให้ดูแบบนี้ก่อน ดูกราฟตรงนี้นะครับณวันนี้กราฟมันเป็นแบบนี้เห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าเรา DCA ย้อนหลังมา 5 ปี นะครับเนี่ยสมมุตินะตรงนี้ปี 2024 เรา DCA ย้อนหลังขึ้นก็ซื้อลงก็ซื้อนะครับซื้อไปทุกเดือนเดือนละครั้ง เราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ผมให้ดูตรงนี้ครับลอง back test ดูก่อนเช่น Land and House เนี่ยผมถึงไม่ค่อยชอบหลักการของ DCA เนี่ยผมชอบเป็น Advanced DCA มากกว่า นั้นเข้ามาตรงนี้นะครับ settrade.com แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นเข้าไปตรงนี้ครับ Land and House สมมุติว่าเราใส่เงิน เท่าๆกันเลยนะ เดือนละ10,000 บาท นะ 10,000 บาทใส่มา 5 ปีลองดูนะครับลองคำนวณดู แน่นอนนะตอนนี้ราคาหุ้นมันตกมาเห็นไหมครับ เราติดลบไป 26% ติดลบไป 150,000 แต่เราได้ปันผลมาประมาณ100,000อะเลขกลมๆ เพราะฉะนั้นเราขาดทุนอยู่ 50,000 เห็นไหมครับเราลงทุนไปทั้งหมด 570,000 เราขาดทุนจริงๆประมาณ 50,000 นะก็ไม่ได้แย่นะ อันนี้คือหลับหูหลับตา DCA นะ มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอสวัสดีครับผมหมออั้นนะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษลด 60% เดือนมิถุนายนและสมัครต้นเดือนท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ1แถม1นะครับ
ผมเป็นเจ้าของเพจรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของ YouTube นี้เช่นกันครับ และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สหลักๆอยู่ 2 คอร์สด้วยกันนะครับ คอร์สแรก basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 25 สอนทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศทองคำกองทุนและก็คริปโตเน้นการกระจายความเสี่ยงนะครับ อันนี้จะเป็นการดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคมือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้ครับ เริ่มเรียนจริง 25 มิถุนายน แต่สมัครตอนนี้ท่านได้โปรโมชั่น 1 แถม 1 นะครับ และราคาโปรโมชั่น 4,900 บาท 1 แถม 1 คือผมแถมคลิปของรุ่น 24 ในส่วนของเนื้อหาหลักที่ผมกำลังสอนอยู่เนี่ย ผมจะลง delay ให้ประมาณ 1 สัปดาห์ไม่เกิน 2 สัปดาห์ สมัครแล้วเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย ถึงเวลาเรียนจริงอีก 1 รอบ วางแผนเทรดผมมีให้ทุกวันสุดสัปดาห์สอนเสร็จผมเอาลงให้เลย ถึงเวลาก็เรียนจริงและมีวางแผนเทรดอีก 1 รอบนะครับ การสอนสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งหมด 6 สัปดาห์ครับ ดูย้อนหลังได้ 1 ปีมีการวางแผนเทรดทุกสัปดาห์ เรียนพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ท่านจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกนี้ก็ได้ ในระหว่างเรียนมีไลน์กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียน และเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหนครับ จะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวกันทุกวันและมีการสอนให้ทุกเดือนนะครับ เนื้อหาครับ Mindset Money Management Market Psychology งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้นพื้นฐานแบบง่ายๆ เอาไปใช้ได้จริง Money Game Fund Flow Business Cycle หุ้น 6 ประเภท การจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยมาอ่านกันครับ ส่วนกราฟเทคนิคเราจะเน้นระบบ Run Trend 3 Time Frame เน้น Indicator แบบง่ายๆ ระบบ Run Trend Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume และ Stock Scanning ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ 60% เท่านั้นครับ ยังมีเนื้อหาอีก 40% ที่หมุนกันไปตามรุ่นแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน คอร์สที่ 2 ครับ Technical 102 อันนี้เริ่มเรียนวันที่ 18 มิถุนายน 2567 เริ่มเรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง ดูย้อนหลังได้ 1 ปีเช่นกันนะครับ แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ผมแถม Technical 101 ให้เข้ามาเรียนปรับพื้นฐานไปก่อนเช่นกัน เริ่มตั้งแต่การใช้ Trading View ตั้งค่ากราฟ Trend Following System Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียน Price Pattern จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำ Indicator ตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกครับ แล้วเรามาต่อกันที่ Technical 102 ด้วย Bollinger Band Heikin Ashi Risk Reward Ratio การแบ่งไม้ซื้อ ทฤษฎีดาว Elliott Wave Fibonacci ตั้งแต่พื้นฐานจนประยุกต์ กฎสูตรแก้ดอยและ Indicator เสริม และมีการ Recap ทบทวนให้แบบเจาะลึกอีก 4 ครั้งนะครับ อันนี้สอนอ่านกราฟเทคนิค สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกใช้ได้ทั้งหุ้น ทองคำแล้วก็คริปโตนะครับ
ถ้าท่านสนใจและตั้งใจจริง และอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมหลาย ๆ ท่านเหล่านี้ในรอบ 4 ปีนะครับ สามารถที่จะสมัครได้เลยครับผม สมัครตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษลด 60% เดือนมิถุนายน 2567 สมัคร 1 คอร์ส ราคาเต็ม 5,900 บาท ลดเหลือ 4,900 บาท สมัคร 3 คอร์ส ราคาเต็ม 23,600 บาท ลดเหลือ 9,800 บาท นักเรียนเก่าลดพิเศษครับ และอย่าลืมนะครับ สมัครตั้งแต่ต้นเดือนจะได้แถมคลิปรุ่นที่ 24 และวางแผนเทรดเข้ามาเรียนก่อนได้เลยด้วยครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ @doctor_ A หรือสแกน QR Code นี้ครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ อันนี้คือหลับหูหลับตา DCA นะ แต่หลักการของผมคือ Advanced DCA Advanced DCA หมายความว่าลงมาตรงนี้ซื้อ ลงมาแถวๆใกล้ๆตรงนี้ซื้อ ลงมาตรงนี้ยิ่งซื้อ ลงมาตรงนี้ซื้อ เห็นไหมครับ อันนี้หลักการอันแรกก่อน หรือถ้ายิ่งมาลงมาตรงนี้ยิ่งต้องซื้อเลยนะครับ ผมมองโซนแบบนี้ของ Land and House นะ พอจะมองเห็นไหม อันนี้ดูดิครับ 20 กว่าปีเป็นแบบนี้ 20-30 ปี อยู่แค่โซนนี้ไม่ไปไหนเลย มันเลยเป็นหุ้นเหมาะกับการเป็นกองหลังได้ไงครับนะ มันไม่โตไปกว่านี้แล้ว แล้วก็ไม่แย่ไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราซื้อเมื่ออยู่ในแนวตรงนี้ เมื่ออยู่ในแนวตรงนี้ และถ้ายิ่งลงมาตรงนี้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลย แต่ตอนนี้เรามองแนวนี้นะครับ แต่ทีนี้เวลาจะซื้อเราซื้ออย่างไร เวลาที่มันดิ่งพระสุธาลงมาอย่างเงี้ยผมยังไม่ซื้อ เห็นไหมครับ ผมยังไม่ซื้อ แต่ต้องดูนะ RSI เป็นไง oversold แล้ว ดูดีๆนะ แล้วตอบ ไม่ต้องตอบผมก็ได้ ตอบตัวเองก็ได้ ตรงนี้ต้นรอบหรือปลายรอบ กับ RSI ตรงเนี้ยต้นรอบหรือปลายรอบ ตรงเนี้ย RSI ตรงเนี้ยต้นรอบหรือปลายรอบ งั้นลองไปดูนะครับ แต่เวลาหลักการที่เราจะซื้อ ผมให้ trick ไว้นิดเดียวนะครับ ผมจะรอให้มันยก low ยก high ขึ้นไปก่อน หรือ MACD ตัดเข้าไปใกล้ๆศูนย์แบบนี้ เช่น ณ วันนี้ที่ผมรอ DCA ตรงเนี้ย ตอนช่วงวิกฤตตรงเนี้ยครับ ผมรอตอนนี้ครับ ตอนมันลงผมไม่ยุ่ง เห็นไหมครับ ตอนมันลงผมไม่ยุ่ง RSI มาเนี้ยเตรียมตัวแล้ว เนี่ยครับ พอ MACD ตัดศูนย์ ตัดกันใต้ศูนย์ปึ้ง เนี่ยแหละ จังหวะในการเตรียมตัวแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย DCA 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 ไปเรื่อยๆ เนี่ย DCA ไปเรื่อยๆครับ DCA ไปเรื่อยๆ พอตัดศูนย์เปี้ยง เราเลิก DCA แล้ว เนี่ย เสพสุขกับปันผลที่ผ่านมานะครับ กับการเก็บเงินเนี่ย เสพสุขกับปันผลที่เราเก็บเงินที่เรามาตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยตัดลงอย่างเงี้ยผมไม่ยุ่ง เห็นไหมครับ เนี่ยตัดลงอย่างเงี้ยไม่ยุ่ง ตรงนี้อาจจะ DCA ไปหน่อยนึงนะครับ อ่ะ เสียรอบไม่เป็นไร พอหลุดผมคัดก่อนครับ แล้วก็ไม่ใช่คัดนะ หมายถึงหลุดผมเลิก DCA ก่อน ผมจะไปรอข้างล่างนะ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ถ้าสมมติเนี่ย MACD ดิ่งพระสุธาอย่างเงี้ยผมไม่เอา รอให้มันตัดขึ้นก่อน แล้วเราค่อยเนี่ยยก low ยก high แล้วค่อยทยอย DCA แล้วถ้าหลุดตรงนี้หยุดก่อน หยุด DCA มารอตรงนี้ดูซิว่าจะได้ไหม เห็นไหมครับ ทำเป็น step ทำเป็น step แบบนี้ อ่ะ ผมยกตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ยิ่งลงตรงนี้ยิ่งต้องกล้าซื้อ เห็นไหมดู RSI ดิครับ RSI ลงมาเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็ DCA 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 ขึ้นไป DCA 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 พอตัดขึ้นเราเลิก DCA แล้วนะครับ แล้วที่เหลือเสพสุขไป อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย อ่ะ ลงมาอย่างนี้นะ เราเห็นกรอบนี้ เนี่ยเริ่ม DCA แบบนี้ เริ่ม DCA ตรงแถวๆแบบนี้ โอเคนะครับ นี่คือ mindset ของการ Advanced DCA และที่สำคัญไม่มีคำว่าถัวหุ้นนะครับ ไม่ถัวบางคนบอกยิ่งลงยิ่งซื้อ ยิ่งลงยิ่งซื้อไม่ใช่ ผมรอให้มันยก low ยก high แล้วค่อยซื้อ เนี่ยยก low ยก high ซื้อไปละพอหลุดออกก่อน ยก low ยก high อ่ะซื้อพอหลุดออกก่อน ถ้าไม่หลุด เลิกเราซื้อแค่นี้พอนะครับ ที่เหลือไปเสพสุขกับการซื้อและเสพสุขกับปันผล ย้ำนะครับ ไม่แนะนำการลงทุนนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเอากราฟมาแชร์กัน ไม่ได้บอกให้ซื้อถือหรือขายนะครับ ขอบคุณครับ